กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน
มึงบอกให้แหลมเอา
ป้าลุงอา หมดทุกผู้ทุกคนทุกท่าน นี่มาพบพ้อกับซองน้ององุ่น
แม่ลูก
องุ่นกำลังจะเอาของฝากของตอนไปให้ แม่ต้ามีหมักนาวโวคาโด
บอกของห้าวกูอย่างนั้น
แม่ต้าเพิ่นหากนมาแต่นา แล้วก็หมากมี่ หนึ่งมักซาเวอร์สิเอาไปให้เพิ่น เนาะ เพิ่นกินเพิ่นหากนมาเหาะตอนเช้าเพิ่นกำลังสิกินข้าวเช้าเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็ใกล้ๆนี่แหละ เนาะใกล้ๆกันติดกัน
มันนางเป๊ะครับ
เฮือนแม่ตา อ๋อเฮือนแม่ตาใกล้ๆนี่เฮาก็ย่างไป ไปไปนำกัน อันนี้รถเพิ่นมาแต่นาได้นี่ก็เลย นี่แต่ของฝากของต้อนไปให้เพิ่น เพิ่นกำลังมาแต่นา แต่เพิ่นกินข้าวกับอีสังบ่แม่นกำลังกินข้าวบ่เสียงเว้าอมแอมอมแอมอยู่ จักซุเพิ่นเว้าอีหยัง กินข้าวเด้อ เอากับอีสังอะน่ะ โห มันเป็นตาแซ่บแท้
เศร้าถูแรงถู
เอาหมากไม้มาให้ เป็นอะไร
เอาเด้อพี่น้อง
<laughs> เอิดเอิดกินข้าวอันนี้แม่มิว อันนี้นะพอทอนอันนี้นะ
อ้าวสวัสดีเอา
เพิ่นฮักกะลูกแต่ แต่ยาก <laughs> เป็นร้านน้อยนอนสบาย มีอะโวคาโดได้นี่นะซีมึงดูเป็นอะไร กินกับนมใส่กับ ใส่กับน้ำตาลบ่
สบายดีป้าลุง
สวัสดี สวัสดีปะลุง
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
กินข้าวเช้ากับแม่ตาจักเพิ่นกินกับไปสั่งถ้วยก็หลายหลายคือสิ
ซุปหน่อไม้
แซ่บ
ซุปหน่อไม้หมักม่วง
มะม่วงชุบ
มะม่วงสุก
เรื่องหนึ่ง
นี่พัดผักบง
ทอดไข่
ผัดผักบงทอดไข่เพิ่นน่ะ
แม่
ป้านี่เบิด
อันนี้เปียก
<laughs> โอ้เปียงปลานิลก็มี
น่ะคือไปนิ่งตลาดบ่ตะ
อืม
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน
เป็นตาสิแซ่บเนาะ
แทนแม่หมักหมู
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
น้ำมังโมอ้าตัวกินมังโมได้มังโมกับข้าวบ่บัดนี้นะ น้องขีดกินได้มังโมท่าน เอิ้นพี่น้องกินได้มังโม
พี่น้องเอ้ยเอามาหาจะจิ้มขอบใจหลายๆเด้อแม่องุ่นเด้อ
ชิมเบิง
เพิ่นกำลังสิกินเบิ่งว่าซั่น
อย่าลืมเข้ามาติดตามช่องแม่องุ่นเด้อพี่น้องแม่น้ององุ่น เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่เด้อพี่น้อง
ส่องใหม่เปิดใหม่แกะกล่องทั้งโทรศัพท์ทั้งซ่อง
แม่ แม่
ว่าด้วยทางพอน้องอันนุ่มกับไม่
<laughs> พอน้ององุ่นน่ะคือเก่า
นั่นว่าเอาไม่ล่าสุด
<laughs>
แกพอน้องเอาเงินใหม่เลยโทษน้องเลย
มันก็ได้ช้องเลยคนดำนา
ขององุ่นเก่า
เพิ่มบ่เพิ่มคนดำหน้าบ่
แม่พอเอาเงินเก่าบ่เมื่อแล้ว
<laughs>
เมื่อแล้วยังช้อง
ยาย ติดมือค่ะ
แม่เฒ่าซีเอามาต้อน แล้วบ่มักของมีเราก็เลยเอามาให้
แม่จะซีเนี่ย
แม่โทย
แม่โทษนะ
แม่ยายซีบ่มักมังมี
แม่ยายซีบ่มัก่
แม น
โอ้ย
ลงแล้ว
<laughs>
ทำลาค่ะ
พันแม่ ลงแล้วก็จะว่าเว้าใส่เรา
เออ
แม่ยายซีบ่มักมักมีเพราะว่าเราว่าแม่นเราว่าแม่ยายซีบ่มักมักมีเรา
<laughs>
กินอยู่เรื่อยๆเรา แล้วจะมาหัวไปร้องเพลงใส่เรา
เราบ่มักของมีเราก็เลยเอามาต้อน
คอยแล้วว่าแม่ยายซีบ่มักมักมี แล้วหลดหัวมาแล้วว่าเราสื่อสีคอยบ่ฮู้จักว่าเราสื่อสี
<laughs> เราซื้อสีเรากินบักมี่เลยแล้วเราบ่มักว่าซั่น
อืม อืม เราว่าแม่นเราว่าแม่ยายซีเนี่ยบ่มักมักมีเรากินอยู่เรื่อยๆเรา
<laughs>
ก็ถือว่าว่า
เอ้น้องคิด อามิวคือบ่กิน
กินแล้ว
เออกินกับอีสัง
กินกับผัดรวมเอาน้ำบาตา
เออ
อันรวมกับข้าวหุง
มังมีเนี่ย กินแม่มึง
อืม
กินได้แม่บอกมี
ห้องแนวไปกิน
กินแม่ซิมดู
กิน
เออหมึกเซเวอร์ได้นะกินกับแจ่ว
ยายยายอีแม่ยุ่มออกแล้วเด้อ
แซ่บ
เอาย่างหมังมีไปไหนแม่ยุ่ม ไปเสร็จไปทูออกแล้ว
อะโวคาโดก็ได้มาบ่หลาย อันนี้มาเอามาให้ซีมได้อะโวคาโดนี่นะ
นะ
มาให้ซีม
มีนะ
ซีมเบิ่งอะโวคาโด
โอ้คาโดแบบอีแม่ซื้อมาให้เฮาเด้
โอ้กระโดดกระเดะ
อืม
อันนี้
ซีมเบิ่งมันเป็นแนวไหน
หมักอันนั้นมันหน่วยใหญ่
สุกแล้ว ในมันเขาเจ้าว่าให้กล้าเด้อว่าซั่น
เนาะ
มันเป็นอะไรรสชาติ
มาผ่าเบิ่ง
มัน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 
จ้า
ให้ผู้บ่มักก็
ชีจะเหลือ
เฮารสรสชาติแบบอยากขมๆจังได
ข้าว <laughs> มันมันมัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จักเป็นจังไดเนาะ
จักสิกินยังแนวกินนี่
อ่า
หลายโพด
อาหารบ้านเฮาเนาะซุปหน่อไม้น่ะก็เบิดตอนนั้นตัว
มันหลาย
มากล้วยซุปพร้อม
กล้วยสุกอีกมะม่วงสุกอีกเนาะ
กินยัง อืม
มีแต่แนวซุปเลยพี่น้องมื้อนี้บ่มีแนวดิบ
แม่น แต่แนวสุก
มะม่วงกับยุก
น้องมิดไปไสซะ
มะม่วงมักนี่
น้องเมฆก็ขยันไทยหน้าถา
ไถนาท่ากินข้าวแล้ว
แม่น
นิดเด้
อืมแจ๊กเขาเถอะ
เออ
คนขยันเล่นเกม
เออ ผู้หนึ่งขยันไถนาผู้หนึ่งขยันเล่นเกม มันหลายเนาะหลายแนวหลายเวียกหลายคนวะ อ้าโตนอนหาเนาะ นอนคักนอนแน่นอนได้นอนดี มาจะเฮือนพะมีแต่ไห้
ว่าดำหน้านี่พญาตาจะเอาล้านว่ะ
พญาตาจะเอาละ <laughs> ก็ดีแล้ว
ทุ่มเพิ่นสิพักก็ดำหน้าว่ะ
นี่เนี่ยจ้ามอบเสื้อให้เลย
เหาะอีลอย
ขี่ก็ให้พ่อตาเอา
อืมมีแต่พ่อตาจัดการเลยบ่
โอ้ยจัดการก็ได้แหละอยู่เพื่อนผู้นี้จัดการเนี่ยมัน
ยาม
<laughs>
ยามมันขี่ก็นั่งคิดต้องอ้อมของบ่ลงดำหน้า
ฮะ นางคิดว่าท่านเป็นอะไรนางคิด
ให้กระเจ้าคารวยออกมาห้าแตกเลย
<laughs>
ของบ่ลงดำหน้าก็ต้องซักผ้าอ้อม
ลงแล้ว
ตาน่ะมอบเสื้อให้เลยสิเป็นคนดำนา
อืม
ว้าว
แม่ตาดำหน้าว่าซั่นพ่อตาน่ะเอาลานเนี่ยพ่อตาน่ะ
เออ
คนขยันเอาลาน เป็นอะไรซิมึงดูรสชาติ
กินยังมันน้อยมึงว่ะ
กินมันบ่ได้
กินทางในมันเอาบ่วงขูดเลยก็ได้
บอกเรียกว่ากูอยู่กูว่ามึง
<laughs>
มึงคือใครง่ายกูหน่อยมา
เอาอันในมันให้พ่อเพิ่นไปปลูกพ่อบ่คิดว่าเอาในให้ให้พ่อกินไว้ <laughs>
เอ้ยบาดนี่
กินมึงดูเป็นอะไร ตักให้พ่อตาอ่อนซิมึงดู
ก็
บ้านเขาจะปลูกเองบ่นี่นะเสวย
บ้านเขาจะปลูกเอง
เออ
อะโวคาโดก็ปลูกเอง
อืม มันเป็นดินภูเนาะ
แม่ดินภู
ดินภู
ปลูกหยังก็ได้
ปลูกง่าย
อืม
ดิ้นจมอยู่หน้ามันสิ
เป็นอะไร <laughs>
น้อง น้องคิดทำอะไรอันนี้
ชื่อ ชื่อมาตอนไหนก็ไม่มีใครกิน
น้องคิดบ่ไหวว่าท่านบ่มักรสชาติอะโวคาโดฮะก็กินครั้งแรกครั้ง
อะโวคาโด
ทำอิฐเลย
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเป็นอะไร
ครั้งที่หนึ่งบอกกิน
ครั้งที่หนึ่งบ่กิน
ครั้งที่หนึ่งเอาเข้าปาก
อืม ครั้งที่สองก็บ่ไหวคือกัน
บ่มา
น้องคิดบ่มัก
เอากินเบิ่งเลย
เฮาบ่เคยกินเลยบ่ลึงปาก
พ่อเลยพี่น้องกินลายทางเขาของหน้า
<laughs> พ่อใหญ่ต้าว่าพอแล้วว่าซั่นอิ่มแล้ว อิ่มแล้วแล้วพอแล้ว
กินแต่โยเกิร์ต มันมัน
อืม
ก็อย่างอีเมะถือมา
อืม
คือ
กินแล้ว
น้องคิด
พอเพียว
น้องคิดบ่ซีมบ่มากน้อยๆนี่จังว่าแซ่บกว่ามากใหญ่
ไม่ต้าแต่อิ่มเลย กินข้าว
อันนะ
กินไร
<laughs>
ซีโร่ห้ามเราบ่ยาก
มันลายมันลายอย่างพวก
หลายอย่างละอิ่มไวเนาะ
เพราะอะโวคาโดน้อย
อิ่มไว้จักสิกินจัง
ตักตัวนั้น
ได้
ลายแนวกินแนว
ตักตัวนี้
หลายแนวกินผัดมีแต่
ละหน่อยละหน่อย
แม่น
แนวละหน่อยผัดมีแต่แต่ ผักกับผลไม้
แล้วนั่นแหละอาหารดี
อืม
มีวิตามิน
ครบหาหมู่หกหมู่ไปเลย
แม่น หาหมูแล้วมะกล้วยก็ได้ มะม่วงก็มี มักมี่ก็ได้ ครบไปเลยอะโวคาโดก็เพิ่มอีก <laughs> เสวยพ่อจังหน่อยน้องคิดกินบักนาวพ่อ บำรุงผิวอ่ะ <laughs> น้องคิดได้แต่ยิ้ม
สิปาดไม่ได้ปาดบ่เป็นเด้ น้องคิดปาดบ่เป็น
น้องคิดปาดบ่เป็นนะฮะ ตายน้องคิดปาดบ่เป็นได้สิกินได้บ่านี่
มีแต่ดึงเอา
ดึงเอาโลดจนมีดบาดมือ เป็นอะไรอีนามิว
มันมัน
เออ เขาเจ้าว่ากินใส่นม
กินใส่นมกินใส่โยเกิร์ต
อืม
บีบให้ คิดกินนะเด้บีบใช่นะ
<laughs> พ่อใหญ่ตาว่าบีบน้ำนมใส่ดูฉันให้นางคิดกินมา
แม่ยายคิดแล้วบ่มัก
ด่าได้
<laughs>
เนาะ แม่ยายคิดแล้วบ่มัก
แน่
อ่า
แอะเลย อืม
ไม่จริง
ไม่เท่าตาอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้องเว้ย กินยังไม่แต่เมนูหมักม่วงกับหมักหมักกล้วย
อืม โอ้
เอออืม
อืมพอตาตาอิ่มคัก แล้วนั่นแหละคนอิ่มเนาะ
กินบ่เอื้อมมันแหนนโลด มันมันเอื้อมออกแค่ไหน
<laughs> แม่น คือว่ามันบ่คักเราได้กินบ่เอื้อม กินเอื้อมคือว่ามีแฮง เอาหาตาผู้กะน่ะ
ตา
ป้าด พอเลยบ่บัดนี้
ยัง
อื
จะไม่
ม
ยังอีกหา
ว่างให้
อืม
รวมเบิดเป็นสิบสามพอ
สิบสามทางหน้าอันเท่าแล่นบ่อืม
เพื่อ
เผื่อไว้
เดี๋ยวก็ตำของม่วงคือกัน
สิบสามนะบริษัทพออ้อนนะ
อืม หึ
พออ้อนแต่เก่าระหว่างสิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกแล้วเราเลือกเอาแต่ตัวงามๆ
แล้วตามันน้อยกว่ากัน
ตาน้อยบ่ของเจ้าน่ะ
สอบหนึ่งสามตา
อืม เพิ่นกินกาแฟ
ตาแม่ตาผสมหนึ่งสอง
ตะกะอันข่อยกะซองคือกัน บ่เอาฮอดสามเลย สามน่ะมันสิห่างโพด
มันห่างโพดลกยากแล้ว
แม่นยันหญ้าขึ้น คือว่าแล้วห่างของคือของพ่อเฒ่าอ่อนเพิ่นเป็นกีบ
แต่ว่าคือว่าใกล้ขึ้นมาเบิ่งคือสีห่างๆ
บ่ กะเฮานะห่างมันบ่ออก
แม่
เห็นบ่หุ่นมันตามหลังน่ะเดี๋ยวไปตะหัวบัดนี้แหละสิได้ลกอันกะใหญ่ แล้วมันลกกะน้อยนำหลัง
เออก็ได้ลกหลายเทื่อ
เบิ่งมันเป็นอะไรเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่อย่างไรเบิ่งเบิ่ง
<laughs>
ว่านต้าหนึ่งได้ลกสอง
เมตาซิซีมโวคาโด
แหละ
เป็นแนวไหน
อย่ามากินอ่ะ
คือเฮ็ดนายงนายอง ได้แต่งึกหัวพี่น้อง
ที่มันมัน
สีมันมัน
บ่มันนะ
มาค่ะ
จ้างเน้นๆจืดเน้นๆ
อ้าว
จืดเน้นๆ
ลองคิดว่าจืด
จางเน้นๆว่าซั่น
บ่มักจืด
จืดเน้นๆจังเน้นๆ
อืม
เอาที่มันมัน เขากินอยู่
บ่มันนะ
พอกินนะ
ไอ้ปนังอยู่แล้วล่ะ อันนี้กำลังน่าไว้ใส่ตั้ม
มะนาว
ก็ก็เดี๋ยวสิปาดทีม
<laughs>
ฮ่าฮ่า
เริ่มเอาขับปุ่นน้ำบาตาไว้ตามเพนโอ้
อ้าว
ไว้ใส่ตำ
ทีมเนี่ยแม่เอามากะ
อ๋อ
<laughs>
มันสิสมแห้งหรือสมบ่แห้ง
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ส่งมาพระควรแล้ว
ไปให้แม่ใหญ่ นะพี่น้องสมมาพักควรแหละอัน ขอลาคลิปนี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ขอฝากกดติดตามช่องน้ององุ่นแล้วก็ช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมิดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีเด้อสุขุทุกคนบ๊ายบายจ้า
โดย บ๊ายบายสบายดี